มายังมายังมายัง มายัง มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว สวัสดี ไม่มีคนดูอยู่ณขณะนี้ ที่ใหม่เหรอ ที่เก่านี่หว่า 10S โอ้ย ไปดูเปอร์เซ็นต์ก่อนไหม น่าหาเปล่าวะ 60% เออ ค่อยน่าโดนหน่อย มา ฮัลโหล มีใครดูเราอยู่ไหมเอ่ย ทักทายเราหน่อย เอาไงดีอะ <coughs> อ้าว มาแล้ว ดีจ้า ดีจ้า ก๊อฟใช่ไหม ทิมมี่ป่ะ มันหาไงวะจี้เนี้ย เอ้ย ไม่ใช่ดิ สแตม หืม เออ สแตมดีจ้า ตอนแรกเรามีเพชรอยู่ประมาณ 1,200 เนาะ เราก็สุ่มไปแล้ว สุ่มไปแล้ว ก็ได้ อะไรวะ ได้ไก่มา5ตัว ยังขาดอีก3ตัว ต้องหาไก่อีก ขอรับไก่ทองมาก่อนแล้วกันเนาะ เราไม่มีที่เอสคิตตัน เขาเรียกอะไรวะ โข่งคิตตันเอสอะ เราเอาไปตีบวกหมดแล้วอะ ก็เลยต้องหาไก่อีก3ตัว ใช่ปะ น่าจะใช่แหละ เออ เราต้องหาไก่อีก3ตัว เดี๋ยวขอรับจี้ไก่เอสก่อน ไม่รู้ว่าเว้นนี้เราจะทุ่มสุดตัว โทรโข่งเราชอบด้วย เรามันสายวิกเว้ย เราต้องหา เฮ้ย เข้าเกมได้อะไรวะ ให้อะไรมาเนี่ย แป๊บนึงนะ จะสุ่มหมดตัวเลย แล้วเมื่อกี้เรามีอยู่1,000กว่า เราสุ่มเหลือแค่นี้แหละ ได้จี้ไก่มาแล้ว ไก่แดงเอส มันก็จะเหลือ เขาเรียกอะไรอ่ะ โทรโข่งคิตตันได้มาไงวะ อ๋อ ไม่ต้องมีโข่งธรรมดาอีกเหรอ โอ้โห อ๋อ ต้องหาไอ้นี่อีก ไก่อีก3ตัว โอ้โห หาไก่อีก3ตัว 4ตัวดิ เพื่อจะเอาอีนี่ ให้ได้อีนี่ แล้วก็ได้อีนี่มา ก็ต้องเอามาแลกอีนี่ โอ้โห เอา จัดไป จัดไป เราสุ่มไปแล้วนะ ครั้งแรกได้ไก่เอสมาแล้ว นะทำอะไรดีวะ ขายเหรอ ขายแล้วกัน เหลืออยู่400อ่ะ เราจะเอาให้ได้ ไป ลุยเลย รัว ไก่ โอ้โห เฮ้ย มาแล้วเว้ย ขออีก3ตัวได้ปะ เฮ้ย คะแนนลัคกี้เต็มเหรอ เราจะเอา S เลยหรือว่าเอา A ก่อนวะ A ก่อนแล้วกันไหม ขอไก่ได้ปะ จะมีปะไก่อะ แป๊บนึงนะคะแนนลัคกี้มันเต็มอะ เราจะสุ่มให้หมดนี่แหละ เฮ้ย มาแล้วเว้ย ขออีก ตรงคะแนนลัคกี้ก็มีนะ เฮ้ย ไปเลย ขายอย่างเดียว เราขาดไก่อีก2ตัว เราก็จะได้แล้ว สุ่มให้หมด เพชรหมดไม่เป็นไร เราหาใหม่ได้ เพราะเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะได้อีก300เพชร ทุ่มหนึ่งอ่ะ อุ้ย เฮ้ย มาทำไม กูไม่น่าแลกเลย โอ้โห อะไรวะ อยากได้ A เว้ย จี้ไก่อ่ะ โอ้โห ดูได้ไก่มา2ตัว ได้ไก่เอสมา2ตัวเลย เราไม่น่าไปแลกเลยทีแรก ขออัปเดตก่อนนะ แป๊บนึง เอาจี้แสงแล้วกัน จี้แสงเยอะ เราขาดไก่อีกแค่2ตัว ไก่ A เนาะ อีก2ตัว โอเค อัพบวก5ไว้ก่อนแล้วกัน เราจะเคลียร์ช่องเนาะ ก็ 60% ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะนะ คือเราต้องหาอยู่แล้วแหละ คือต้องเอาไว้อะ คือต้องมีอะ เอามันให้หมดนี่แหละ ไปเรามาลุ้นกัน ขอไก่อีก2ตัวนะ มา ไม่มาว่ะ ฮึบโอ้โห บ้าไปแล้วเอ้ยขออีกตัวหนึ่ง หมดยัง โอเค เรียบร้อยจังหวะนี้ <laughs> เราก็ได้จี้ใหม่มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ลงทุนไป 1,200 เพชรนะครับที่เสียไป เฮ้ยเอาถูกปะเนี่ย ต้องเอาจี้นี้ปะ ต้องเอาโทรโข่งธรรมดาปะ เสร็จแล้ว เราก็จะมาแลกคิตตันพอแลกคิตตันปุ๊บ ก็จะมาแลกอันนี้ใช่ปะ เออถูกนะ มา รับเลย อะไรคนมันเก่งวะ น้องแป้งมาดูเราอยู่ปะเนี่ยใครมาดูเรา ฮัลโหล ก็ผมก็มีเพชรอยู่ที่ยังไม่ได้รับอีกนะก็เดี๋ยว <laughs> นั่นสิมีใครมาหรือยังไม่ทักทายเราเลยเราได้แล้วนะเว้ยจี้ใหม่อ่ะ หมดไป 1,200 เพชร 1,200 เพชรหมดตูด <laughs> เพชรหมดไม่เป็นไรเราหาใหม่ จี้ดองเราก็มีนะเราไม่เปิด <laughs> สุ่มเอานี่แหละ คะแนนลัคกี้อ่ะก็มีนะลองเปิดดูเพราะเมื่อกี้ ผมก็เปิดได้ไก่เอสมา คือฟุกอ่ะ เราไม่น่าไปแลกเลยตอนแรกอ่ะเราน่าจะเปิดคะแนนลัคกี้ไปก่อน กล่องจดหมายผมก็ ของเยอะมากนะมันยังไม่ได้เคลียร์เลย บางทีก็รับไม่ทันก็ปล่อยทิ้งไปอ่ะ ก็น่าจะได้แล้วนะ 1,200 เพชรทุกคนดวงดี ก็จะได้อาจจะไม่หมดเยอะเหมือนผมก็ได้ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็จะไปเอา ผงคิตตันใช่ปะ เอาไหนวะ เอาโข่งคิตตันใช่ปะพอโข่งคิตตันปุ๊บมันก็จะได้ไอ้นี่มา วะมา อ่ะรับโข่งคิตตันอีกอ่ะ เอาเข้าไปอ่ะ มันจะทำมาให้ยุ่งยากทำไมอ่ะต้องมารับโข่งคิตตัน เพื่อที่จะไปเอาโข่ง S ก็จบกันไปนะครับจังหวะนี้อีเวนต์ <laughs> ขอทำเสียงหล่อนิดนึงอ่ะ แบบว่าไม่ต้องอิจฉาเรานะ ไหนอ่ะ ไหนอะไหนอะ โอเค ปึ๊บ เสร็จแล้ว รับเลยครับจังหวะนี้ โทรโข่งแห่งชัยชนะสุดยอด เรียบร้อย เราก็จะไปทำการอัปเดตกันเนาะ ก็ปิดอีเวนต์กันไป อีเวนต์หน้าเราค่อยหาเพชรใหม่ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย ต้องหาจี้แสงด้วยปะ มันมีจี้แสงด้วยใช่ปะ ไหนเนี่ย ไหนเนี่ย ขอดูหน้าตามหน่อยดิ รับมาแล้วเนี่ย โอเค เราได้แล้วนะทุกคน ปึ๊บ นี่ไง โทรโข่งสุดยอด ขออวดก่อน มา เราจะไปทำการอัปเดตกันเลย GB เนี่ยตี มันต้องติดมั้งอะ ทองหมดก็ไม่เป็นไร หาได้ โอ้โห ไม่ติดเลยว่ะ ถือว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะนะ ตั้ง 60% น่ะ เอาไป โอเค เรียบร้อย รวมเลยปะ อ้าว เราไม่มีจี้แสงนี่หว่า ตีบวก5ไว้เฉย ไป รวม โอเค 300 เพชร ออฟยังไม่สวยเลย เราก็ทำการตีบวก7ที่อะไรตีอ่ะ เอจะติดไหมเนี่ย ไม่ติดว่ะ เอาไป อุ้ยไม่ติดว่ะ เดี๋ยวขอไปรับจี้แป๊บนึง เอามาตีบวกก่อน เฮ้ยอันนี้จะหมดเวลาแล้วว่ะ รับก่อน ก็ได้แล้วได้แล้ว ก็เดี๋ยวขอไป ตีบวกก่อนเนาะ ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกัน ก็เราก็ได้มาเป็นการเรียบร้อยแล้ว ก็ สวัสดีเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปรีวิวเนาะ เดี๋ยวจะมารีวิวจี้ให้ดู ก็แค่นี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย